อะไรวะเนี่ยกูเจอกับผลอะไรเนี่ยมัน ครับก็กราบสวัสดีทุกคนนะที่นี่ด้วยนะครับทุกคนครับก็อยู่กับผมเลยนะครับทุกคนครับนายต้นเหมือนเดิมนะครับทุกคนครับผมแจ้แล้วครับทุกคนครับผมก็วันนี้นะครับทุกคนครับผมจะมา รีวิวผลนะครับใน map Warp Piece นั่นเองนะครับทุกคนครับผมก็อ่านแวมแวมแวมอยู่ตั้งนานก็อ่านว่า Warp Piece นี่เองนะครับทุกคนครับผมอ่านว่า Warp Piece นะครับไม่ใช่แวมพีชก็คิดว่าอ่านว่าแวมพีชนะทุกคนก็ขออภัยโอเคก็มาเดี๋ยวจะมารีวิวผลทุกผลในเกมนี้ดีกว่าครับกับที่เราค้างคาไว้นะครับทุกคนครับผมก็สามารถตอนนี้ก็จะมาขอพูดเรื่องกับคลิปเมื่อวานกันก่อนดีกว่าคลิปเมื่อวานของเรานะครับทุกคนครับผมก็ขอลบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าคลิปเมื่อวานนะครับเป็นคลิปที่ไม่มีคุณภาพคลิปแบบปกติคลิปกูช่องกูไม่มีคุณภาพอยู่แล้วเนี่ยว่ะจะพูดอะไรไปตั้งหนาวะ <laughs> หยอกหยอกหยอกพูดเล่นพูดเล่นก็ปกตินะครับผมคลิปผมก็จะมีคุณภาพนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับทุกคนครับผมแต่ว่า เมื่อตามเมื่อวานนะครับผมคลิปไม่มีคุณภาพแต่ไม่พอไฟล์ยังเสียอีกนะครับทุกคนครับก็เคยเลยลบนะครับขออภัยทุกคนนะครับโอเคก็มาวันนี้นะครับผมเราจะมารีวิว ผลปีศาจใน map Warp Piece นะครับผมแล้วก็พูดไปแล้วนี่ว่าโอเคนะครับทุกคนครับผมก่อนที่จะไปดูนะครับทุกคนครับผมก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนครับผมก็แสบตามากเลยทุกคนพระอาทิตย์แม่งยังเถื่อนแม่งพระอาทิตย์แม่งจะลงแล้วทุกคนพระอาทิตย์ลงเร็วมากโอเคช่างมันเถอะโอเคก็ฝากกันกดด้วยนะครับทุกคนครับผมโอเคนะครับทุกคนครับเพื่อไม่เสียเวลาเลยนะครับทุกคนครับผมโอเคจะตบมือแล้วก็ไปก่อการนะครับทุกคนครับโอเคไป มาแล้ว ก็มาถึงที่นี่เป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปสุ่มผลกันเลยดีกว่านะครับผมเราจะโอ้มืดเลยโอ้พระอาทิตย์ลงเร็วเกินพระอาทิตย์โอ้เพิ่งมาไม่ถึง10 วินะครับมืดแล้วนะครับทุกคนครับผมเกมตีไม่ใช่ไม่เกี่ยวโอเคมาเดี๋ยวจะมา ดูผลทุกผลในเกมนี้เลยดีกว่าทุกคนครับผม มีทั้งหมด9ผลนะทุกคนผลทุกผลนะครับในแบบนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่9ผลนะทุกคนสามารถมาใช้กันได้นะครับมาใช้จับใช้สอยกันได้นะครับทุกคนครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราใช้ spawn point กันก่อนดีกว่านะครับผมใช้ spawn point อยู่ไหนไม่มีมั้ง โอเคไม่ใช่ spawn point แล้วโอเคเราอย่างนี้เลยดีกว่าทุกคนครับผมเพื่อไม่เสียเวลาทุกคนโอเคตอนนี้นะครับผม เรามีผลปีศาจอยู่ทั้งหมดกี่ผลเอ่ยไม่มีสักผลนี่หว่าโอเคงั้นเราโชว์ไอ้พวกฮีเอกกันแล้วอ่ะครับผมผลแรกไปเอาดีกว่าเราสุ่มไปเลยดีกว่าทุกคนครับผมอ่ะสุ่มไปเลยดีกว่าทุกคนครับผมสุ่มไปเลยสุ่มเอาสุ่มไม่ได้ของ cat โอ้โหได้ของมาเยอะมากโอเคมาเรามาดูกันผลแรกเลยครับทุกคนครับที่ cat fruit นะครับทุกคนครับผม cat fruit นะทุกคนอ่ะกดกินไปนะครับทุกคนครับผมcat fruit นะครับทุกคนครับผม skill จะมีอยู่หลากหลาย skill นะครับผมก็มี skill Z คือกลายเป็นแมวจบครับผมชีวิต <laughs> คือ skill กลายเป็นแมวนะครับทุกคนครับแค่นี้เองนะทุกคนครับ skill Z เองนะครับทุกคนครับผมกลายเป็นแมวแล้วเดี๋ยวบอกเราต้องกลับไปอีก oh my god ไม่เป็นไรก็ skill นะครับกลายเป็นแมวนะทุกคนซึ่งไม่สามารถกลับร่างได้นะครับต้อง reset อย่างเดียวนะครับทุกคนครับผมซึ่ง เนี่ยประมาณนั้นแหละก็ประมาณนี้แหละทุกคนนะครับต้อง reset อย่างเดียวนะครับผมแล้ว skill อย่างอื่นก็ไม่มีนะทุกคน ก็มี skill แค่ Z อย่างเดียวนะครับ skill X X มีนะโอ้โห X มันยังยืด <laughs> X มันยังยืดแมวใช่มันยังยืดนะครับทุกคนครับผมโอเคZ X นะครับผมมี2 skill นะครับอันนี้คือ X นะครับทุกคนครับผมใช่skill damage นะครับ damage เรา มันแล้วแต่stat นะครับทุกคนครับ stat นะครับผมนี่อย่างเช่น up power นะครับทุกคนครับ stat ก็จะแรงตามนั้นนะครับผมก็นี่นะครับผมเป็นประมาณนี้ โอเคก็ประมาณนี้ครับทุกคนครับผมไม่มีแล้วโอเคเราพาไปดูผลต่อไปเลยดีกว่าแล้วกูต้องกลับไปอีกใช่ไหม กูต้องกลับไปอีกใช่ไหม อ๋อก็จะมาถึงโอ้ my god ทุกคนผมใช้เวลานานมากเลยนะครับทุกคนครับผมจากเกาะลอยฟ้านะทุกคนนะครับผมโอ้บอกเลยว่านานมากมันต้องมี set point แล้วล่ะความจริงเนี่ยโอเคก็เดี๋ยวถ้าเป็นพวกผลโซออนหรือว่าผลพวกแปลงร่างเดี๋ยวผมเคยรีวิวในกันทุกคนโอเคมาเรามารีวิวต่อเลยดีกว่าทุกคน ตอนนี้โอเคมาเมละดีกว่าทุกคนนะครับผมกินเมละเข้าไปเลยทุกคนครับเมละนะครับมีอยู่หลากหลาย skill นะทุกคนมี ZXC โอเค ZXC นะทุกคนนะครับผมโอเคเรามาลอง skill เมละเลยดีกว่าทุกคนนะครับผมมี ZXC นะทุกคนก็ลอง Z กันก่อน อ่ะ Z ปล่อยออกมาเป็นบอลขาวๆนะทุกคนครับผมใช่โอ้บอลขาวอย่าบอกนะโอ้ damage น่าจะแรงนะดูลองดูนะครับทุกคนครับอ่ะลองดูปุ๊บ ยิงมันยิงตั้งกด shift lock แล้วทุกคนโอเคกด shift lock ก่อนโอเคครับผมกด Z ยิง เหมือน cooldown น่าจะ cooldown เร็วนะครับทุกคนครับผมแต่ damage เบามากเพราะผมไม่ได้อัพนะทุกคนนะครับผมก็มันจะแรงขึ้นอยู่ตามอันนี้นะครับผม power นะครับก็สามารถไปอัพกันได้นะใครก็รู้อยู่ป่าวว่ากูจะพูดทำไมเนี่ยยัดแม่งก็เลยทุกคนครับ skill X ปึ๊บ skill X คือบอลกิงกินะครับทุกคนก็ไม่ใช่บอลกิงกิหรอกมันเป็นไฟนั่นแหละแต่มันเป็นสีขาวมันเท่ดีโอเคครับผมก็ประมาณนี้ทุกคนอันนี้ครับ X นะครับ X เป็นประมาณนี้ Z Z ก็แบบส่วน X นี้ออกมาด้านบนแล้วก็ลงไปด้านหน้าก็ไม่ค่อยต่างกันแล้วก็ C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  เป็นเหมือนจะเป็นผลใหญ่ๆนะครับลงผลแบบเป็นกิงกีแบบ 100% ทุกคนนะดูสิแล้วมันลงไปด้านล่างด้วยนะครับผมไม่สามารถคุมได้ด้วยอุ๊ ทำไมตัวกูหายวะอ้าวตัวหายเฉยโอ้ชะออนไลน์ทุกคนโอเคครับ skill นะครับผมมี skill มี skill ลับอยู่ skill หนึ่งนะครับเมลา skill ลับลับมากนี่ลับมากโอเคครับผมก็ skill ลับนะครับสามารถกด V ได้นี่ V บินได้ทุกคน บินด้วยความเร็วนะครับทุกคนครับบอกเลยว่าอันนี้บินเร็วมากทุกคนครับผมหยอกหยอกเราเล่นก็บินได้นะครับทุกคนครับผมกดแค่ครั้งเดียวก็พอแล้วนะทุกคนโอเคskill ต้องมี Z นะครับ X X C นะครับทุกคนครับผมสามารถใช้กันได้ทุกคนโอเคแล้วก็บินนะครับโอเคเรียกว่าประมาณนี้ทุกคนอันนี้คือบินเมื่อกี้บินปุ๊บร่างกายหาย what the heck โอเคมาเราลองมากินผลต่อไปกันเลยดีกว่าคือฮิเอะฮิเอะนะครับทุกคนครับผมมาเราลองกินเลยดีกว่าทุกคนนะครับผมโอเคเรากินผลไปแล้วนะครับทุกคนครับฮิเอะฮิเอะนะครับทุกคนกินไปแล้วผลฮิเอะฮิเอะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ให้ดูหน้าตากันก่อนว่าสี่เหลี่ยมนะครับมันน่าจะแปลกตาดีทุกคนโอเคหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนครับ skill มีอยู่ 3-4 skill นะครับก็น่าจะ3 skill แหละโอเคเรามาให้ดู skill แรกกันเลยดีกว่าทุกคนนะครับผมเพื่อไม่เสียเวลานะทุกคนZ นะครับ Z จะยิงออกไปนะครับเป็นเหมือนจุดๆหลายๆจุดนะครับทุกคนครับซึ่ง มันเป็น skill ไหนของชิซารุกูยังไม่รู้เหมือนกันเลย โอเค skill Z นะครับประมาณนี้ประมาณนี้โอเคประมาณนี้ครับ skill Z skill Z skill X ส่วน skill X ไม่ skill X เฮ้เอามาแค่นี้อ๋อ skill X เนาะน่าจะเป็นการเคลื่อนที่นะทุกคนครับผมดูสิทำไมมันเป็นสีม่วงวะ น้ำแข็งเป็นสีม่วงอย่างนั้นเลย กฎฟิสิกส์น้ำแข็งเป็นสีม่วงโอ้ช่างมันแล้วกันโอเคมาแล้วก็ลอง skill C ตลอดเลยดีกว่าทุกคน skill C โอ้ยิงออกไปเป็นนกนะครับทุกคนครับกับ skill V เอา skill V อะไรไม่รู้ skill C ออกยิงออกไปเป็นนกนะครับทุกคนครับผมแล้วก็ skill X นะครับ skill X เดี๋ยวพาดู skill X กันก่อน skill X นะครับผมลองกดกันเลยปุ๊บ อ้าวเฮ้ยไม่ออกโอเคครับ skill X นะครับทุกคนครับประมาณนี้นะครับสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ทุกคนโอเคแล้วก็ skill C นะครับ skill C ก็ยิงนกออกไปใช่นี่ยิงออกไปประมาณนี้โอเคครับผมแล้วก็ skill V ครับ skill V หน้าจอมันสั่นอย่างเดียวมันไม่มีอะไรโอเคไม่มีคนต่อมาพิกาฟิตนะครับทุกคนครับพิกาฟุตนะครับทุกคนครับรูปดาวประมาณนี้ทุกคนรูปดาวเท่ๆเลยนะครับทุกคนครับผมก็เป็นพิกาฟุตนะโอเคก็ตอนนี้ก็มีพิกาฟุตโอเคเราลองกินเลยดีกว่าทุกคนครับผมพิกาฟุตโอเคครับผมแล้วก็หม่ำพิกาฟุตไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนครับผมโอเคเราลอง ใช้ skill นะครับผมทุกคนครับ skill Z หน้าจอมันสั่นแต่มันไม่มีอะไรอะไรวะเนี่ยเกมฮัลโหล โอเคลอง Z ใหม่ เนี่ย หน้าจอมันสั่นแต่มันไม่มีอะไรทุกคนเศร้าอ่ะโอเคงั้นลอง X นะครับทุกคนครับเดี๋ยวลอง X ลงไปข้างล่างนะครับลงไปข้างล่างเฮ้ยกลัวตายมันไม่ลงละโอเคประมาณนี้ได้อ่ะ X ก๊อปจากน้ำแข็ง ก๊อปจากน้ำแข็ง มันก๊อปจากน้ำแข็งกันทุกคนมันก๊อปจากน้ำแข็งอ่ะโอเค X X หน้าตาเป็นอย่างนี้โอเคหน้าตาเป็นอย่างนี้กัน X นะครับผมโอเคงั้นลอง skill C ต่อ skill C ทำไมพิกาฟุตกูมี skill อย่างนี้ด้วยเนี่ย พิกาฟุตนี่ skill ก็รู้สึกว่า จะเป็น skill ดาบนะแต่ก็ช่างมันแล้วกันโอเค skill C ของพิกาฟุตนะครับเหมือนจะเป็นแบบว่าขึ้นดาบออกไปนะครับแต่มันเป็น มันก็ ผลปีศาจแต่มันมีแบบพลังขึ้นดาบนะครับก็ ไม่รู้ <laughs> โอเคต่อมา skill V นะครับตัวครับ skill V skill V คือบินเฮ้ยอันนี้บินได้ดีนี่บินได้เร็วนะครับตัวครับผมโอ้หัวหายแล้วผมเมื่อกี้บินแล้วตัวหายนี่บินแล้วหัวหายเอาแล้วไม่สามารถเลี้ยวได้ด้วยนะครับทุกคนครับผม ก็ต้องกดแล้วก็ไม่สามารถเลี้ยวได้นะครับทุกคนนะไม่สามารถเลี้ยวได้ ถ้าเกิดเราเคลื่อนที่ปุ๊บก็หยุดนะครับเป็นการยกเลิกการใช้งานนะครับทุกคนครับผมโอ้ตัวนี้ spawn พออยู่นี่โอ้โอเคกูตายฟรีมา 1,199 ล้านได้ทุกคนครับผมโอเค spawn point ไปเลยครับผม spawn point ไปspawn point ไปโอเคเรียบร้อยก็ skill จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนครับ skill V เพื่อบินนะครับ มันไม่มีบอกตรงนี้นะแต่ว่าบินได้ทุกคนครับบินได้โอเคทุกคนครับเรามาลองที่ผลต่อไปกันเลยครับทุกคนครับต่อมาที่เราจะลองกันนะครับคือบอมกับบอลกับซูเกะบอมกับซูเกะนะครับทุกคนครับโอเคเรามาให้ดูหน้าตาซูเกะก่อนดีกว่าเรากินซูเกะซูเกะนะครับทุกคนครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ส่วนบอมก็น่าจะหน้าตาเป็นประมาณนี้นี่คือบอมนะครับผมซึ่งเอฟเฟกต์สวยนะครับผลบอมมึงกินลูกระเบิดทั้งลูกเข้าไปเลยเหรอวะเนี่ยโอเคช่างมันแล้วกันทุกคนแสดงว่าผลบอมน่าจะกลายเป็นผลปีศาจที่รู้สึกคล้ายเหมือนระเบิดโอเคบอมเราก็กินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนครับบอมมีอยู่2 skill นะครับผมก็มีอยู่ skill Z อู้มีเสียงด้วยทุกคนมีเสียงด้วย เอาเดินไม่ได้เอา ฮัลโหล My god ZXC มีเสียงแต่ไม่มีออกมา What the heck god oh no Z เนี่ยใช่ปุ๊บเดินไม่ได้โอ้โหสุดยอด โอเคครับต่อมาคือซูเกะนะครับทุกคนครับหน้าตาเป็นประมาณโอเคกินไปเรียบร้อยซูเกะ skill เหมือนที่ทุกคนอยากรู้กันเลยก็คือ skill มันล่องหนได้ อะไรวะเนี่ยกูเจอก็ผลอะไรเนี่ยมัน มึงเล่า มึงเล่าหนแค่นี้มึงกูเคยหาเจอเหรอฮะดูมันล่องหนดิ ก็ โอเคผลก็จะมีประมาณนี้นะครับผมน่าจะหมดแหละทุกคนโอเคใช่นะครับเพราะว่าผมก็สุ่มมาเป็นล้านล้านผลแล้วก็ยังไม่ drop ยังไม่เจอผลที่แตกต่างเลยทุกคนนะครับผมก็มีประมาณนี้ทุกคนโอเคนะครับทุกคนครับก็โอเคเดี๋ยวผม <laughs> ยังมีหน้ากลับมาให้กูอยู่โอเคก็ขอ ดีใจด้วยที่มันเอากลับมาให้ผมโอเคอันนี้คือซูเกะทั้งหมดอันนี้ครับผมนี่คือผลพวกนี้ทั้งหมดนะครับผมโอเคทุกคนก็ มีแค่นี้กันดีกว่าทุกคนนะครับผมก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนครับกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับทุกคนครับผมกับผลเกลือพวกนี้กับ skill แต่ละ skill อย่างเช่นซูเกะกูเกลียดซูเกะที่สุดครับกูเกลียดซูเกะซูเกะมากมึงลองหนแค่นี้มึงลองหนให้ใครครับมึงกลัวใครหาเจอครับ ก็ประมาณนี้ทุกคนก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนครับผมใช่แล้วนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมอีกนะครับทุกคนครับผมใช่บอกเลยว่าคลิปเราเริ่มมีคุณภาพขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนะครับผมแต่ว่าคลิปเมื่อวานผมขัดใจเมื่อวานนะครับเมื่อวานมันไฟล์มันพังไว้ทุกคนคลิปมันเลยไม่ค่อยมีคุณภาพเสียงก็ตกครับเมื่อวานเสียงแหบนะครับทุกคนครับผมก็เลยคลิปเสียงเลยต้องเอาเสียงลงนิดนึงนะครับเพื่อให้เสียงมันดูเท่นะทุกคนครับผมก็มันเป็นการดัดเสียงนะครับมันเป็นเชิงจิตวิทยานะครับทุกคนครับผมก็ประมาณนี้ดีกว่าโอเคก็เสียงแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วเรากลัวอะไรล่ะทุกคน ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับทุกคนครับผมก็คลิปมีแค่นี้นะครับทุกคนครับฝากกันกดด้วยนะครับทุกคนกดไลค์กดไลค์ ไปแล้วไปอยู่แล้ว